มาค่ะหามาให้แล้วค่ะพี่ๆคะสำหรับคันนี้ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด E ค่ะ ปี สองพันสิบหก จดทะเบียน สองพันสิบเจ็ด นะ คันนี้นะคะหนึ่งเลขไมล์นะ หนึ่งแสนกับอีก แปดพัน โลเท่านั้นนะคะ ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะ คันนี้สีเทาดำสีหายากเลยนะ ภายในได้เบาะหนังสีดำพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับ แอร์ที่เป็น manual นะ เกียร์ออโต้ค่ะพี่ๆคะสำหรับคันนี้ใครสนใจนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถตามไปดูกันที่คลิปยาวได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกทุกท่าน วันนี้อยู่กับแนนที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาสุวินทวงศ์นะคะ ท่านใดที่มีแผนกำลังจะออกรถมือสองนะคะ ฝากบริษัทเพชรยนต์ไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกด้วยนะคะ มีรถให้เลือกนะคะมากกว่า หกร้อย คันนะคะ มีทั้งรถเก๋งนะ รถกระบะ รถครอบครัว รถ รถครอบครัวเนี่ยมีทั้งห้าที่นั่ง เจ็ดที่นั่ง แล้วก็มีทั้งรถตู้ด้วยนะคะ รถกระบะก็มีทั้งสี่ประตูนะ ตัวเตี้ย ตัวแคบตัวสูงมีให้ครบเลยนะคะ จะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ก็ได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์นะคะ มีสถาบันการเงินรองรับเป็นสิบเลยนะคะ ท่านใดที่อยากจะจัดไฟแนนซ์ไหนอยู่นะคะ ขออภัยค่ะ อยากจะจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็ทำอาชีพอะไรอยู่นะคะ ก็สามารถทัก inbox มาคุยกับแนนได้เลยนะคะ เบอร์โทรนะคะ การติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หก สี่ เจ็ด นะคะ หรือว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์นะคะ เป็น N A R A W A N underscore N A N นะคะ สามารถทัก inbox มาคุยกันได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะพี่ๆคะเอารถราคาดีๆ สีหายากเลขไมล์น้อยนะคะ มาฝากพี่ๆกันนะ คันนี้ได้เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดแปด E นะคะ คันนี้ได้ปี สองพันสิบหก จด สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้ได้เป็นสีเทาดำ บอกเลยว่าเป็นสีหายาก ราคาโคตรดีเลยนะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเลย ใครสนใจรีบ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่แค่แสนต้นๆเท่านั้น เดี๋ยวพาชมด้านในกันนะคะ ด้านหน้าก่อนเลยค่ะพี่ๆคะนะ กระจังด้านหน้าเขาตัดด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลย ป้ายทะเบียนมานี้เลยนะคะ แปดเจ็ดสี่สอง นะ ใครชอบรีบจัดเลยนะคะ ไฟหน้าได้เป็นไฮโดรเจนแล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้ คันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่นะคะพี่ๆ นี่ให้ดูเลยว่ามันเป็นรอยอยู่ประมาณนี้นะคะ คันนี้เหลี่ยมคมสันฝากระโปรงข้างตัวรถนะคะ ไม่มีบุบหลักยิ้ม กระจกบานหน้าเป็นโตโยต้าชัดเจนนะคะ นี่กระจกแท้กระจกเดิมโรงงานนะคะ แก้มกันชนแนบชิดสนิทกันแบบนี้เลย ในส่วนของล้อนะคะ ได้มาเป็น ยางนะของดันลอปนะ คันนี้ ได้มาเป็น ล้อ two-tone ปัดหน้าเงานะคะ คันนี้ได้ยางปี อ่าสองพันยี่สิบสามนะคะ คันนี้ ตัวโช้คนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ คันนี้ สวยๆเดิมๆค่ะพี่ๆค่ะใครอยากได้รถไว้ใช้งานนะคะติดต่อแนนเข้ามาได้เลยนะแล้วก็คันนี้นะคะพี่ๆกระจกมองข้างนะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัว คันนี้นะคะบอกเลยว่า ราคาโคตรดีนะคะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน คิ้วกันศาสตร์มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะกระจกทุกบานเป็นของโตโยต้าชัดเจนมือจับก็ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยภายในตัวรถค่ะพี่ๆคะได้เป็นโทนสีดำนะคะก็ตัดด้วยโครเมียมเช่นเดียวกันคู่มือการใช้รถมีมาให้แบบครบนะคะคันนี้แล้วก็กุญแจเนี่ยมีให้สองดอกครบเลยนะคะ ภาษีพรบต่อให้แล้วเรียบร้อยนะคันนี้ใครอยากจะซื้อสดหรือว่าจะไฟแนนซ์ก็ได้เลยคอนโซลหน้ารถสะอาดสะอ้านเลยสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะอยากได้ไปใช้งานรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลย ตัวแผงประตูเนี่ยนะคะฝั่งข้างคนขับนะก็เป็นสีดำตัดด้วยโครเมียมมือจับได้โครเมียมสวยๆแบบนี้นะคะ พาชมเม็ดอาร์ตต่อเนี่ยค่ะพี่ๆคะ กลมแบนเรียบเรียงสวยงามแบบนี้เลยนะ อยากได้รถเดิมๆไว้ใช้งานนะคะรีบติดต่อแนนเข้ามาได้เลยนะคะรับประกันโครงสร้างตัวรถค่ะลูกค้าคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากรอไม้แน่นอนหากตรวจพบเจอนะคะนำรถมาคืนและคืนเงินกันเต็มจำนวนได้เลยหัวน็อตเสาบีนะคะไม่มีรอยขยับขันไขใดๆนะตัวแผ่นเพนะคะปี สองพันสิบหก นะคะซึ่งตรงกับปีรถเลย รถคันนี้ไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำมานะคะตัวเอกสารรถนะคะมีมาให้แบบครบเลยเล่มไม่มีชำรุดสูญหายใดๆนะคะท่านใดที่กังวลในเรื่องนี้อยู่นะคะเอกสารมีอยู่ครบๆบริษัทเพชรยนต์ซื้อเข้าเป็นเงินสดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ภายในได้เบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะคันนี้ก็จะได้ในส่วนของ ที่ชาร์จนะคะมาให้แล้วนะคะตัวด้านท้ายนะ อาจจะมืดนิดนึงเดี๋ยวนั้นเพิ่มเพิ่มอ่าแสงให้นะคะตัวนี้ มีที่ชาร์จแบตให้ด้วยด้านหลังนะคะกระเป๋าจิงโจ้ค่ะพี่ๆขามีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ภายในนะคะพี่ๆนั่งได้สบายๆเลยนะคะคันนี้ห้องโดยสารกว้างขวางเลยทีเดียวไม่ว่าจะเดินทางกรุงเทพใกล้ไกลขนาดไหนนะคะบอกเลยว่า สะดวกสบายแน่นอนนะคะมาดูด้านท้ายกันนิดนึงนะคะด้านท้ายเซ็นเซอร์ท้ายมีมาให้แล้วสองจุดนะคันนี้ เป็น หนึ่งจุดแปด อี นะคะคันนี้โลโก้ชัดเจนนี่เดี๋ยวขออนุญาตนะคะพี่ๆ ขอเปิดด้านหลังให้ดูนะคะว่าด้านหลังด้านท้ายเนี่ย เขามีใส่สัมภาระอะไรได้กว้างขวางขนาดไหนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดนิดนึง นะตัวนี้ก็จะเปิดจากตรงนี้เลยนะ ราคาโคตรดีขนาดนี้อยากได้ไว้ใช้งานนะคะพี่ๆคะ สวยๆเดิมๆทั้งคันรับประกันโครงสร้างเดิมด้วยนะของเรานะคะพี่ๆมีบริการหลังการขายนะคะท่านใดที่กังวลในเรื่องนี้อยู่บอกเลยว่าสบายใจหายห่วงได้เลยหัวน็อตนะคะไม่มีรอยขยับขันไขใดๆทั้งสิ้นนะดูได้เลยร่องรางน้ำต่างๆนะคะพี่ๆสันในเดิมซอกในเดิม ภายด้านในนะคะพี่ๆใส่สัมภาระได้ทั้งหมดเลยก็เดี๋ยวทำการล้างสปาให้อีกรอบนึงนะคะก่อนส่งมอบให้ลูกค้าเนี่ยค่ะไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้นะ อ่ะด้านด้านในนะคะ ก็จะมีในส่วนของล้ออะไหล่นะคะ มีมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าล้ออะไหล่ใหม่มากนะคะ ไม่มีอ่าในส่วนของ รอยหินเลยพี่ๆนะของโยโกฮาม่าด้วยนะ อ่ะคันนี้ค่ะเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะคะ ไม่มีรอยเจาะถังแก๊สใดๆซีลทางมะพร้าวซีลเดิมสีเปลือกไข่ไก่ สวยงามแบบนี้ ได้ไว้ใช้งานคุ้มค่าแน่นอนค่ะพี่ขานะใครสนใจนะสีเทาดำคันนี้ สีหาโคตรยากนะบอกเลย รุ่นนี้มีแต่คนตามหานะคะ ใครอยากได้ ติดต่อกันเข้ามาได้เลย ตัวฝั่งคนขับนะคะพี่ๆ ตัวแผงประตูนะเซ็นทรัลล็อกมีมาให้กระจกนะคะออโต้ฝั่งคนขับนะ มือจับก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกัน ที่วางแก้ววางขวดน้ำมีมาให้นะคะ หัวน็อตเสาบีนะคะ ไม่มีรอยขันไขใดๆ นี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย เบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนัง ถือว่าคุ้มค่า กระจกก็ได้เป็นปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็อ่ะอ่ะตัวนี้ดีไซน์ยังแบบเป็นแอร์แบบว่าเป็นแบบวงทรงกลมอยู่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะพี่ๆสตาร์ทเครื่องให้ฟังกัน ขออนุญาตนะ ชุบ อ่า นี่ทีเดียวติดค่ะพี่ๆนะ แล้วตัวนี้นะคะได้มาเป็น ขอเบาเสียงนิดนึง อ่า ตัวนี้ก็กุญแจนะคะ ได้ครบสองดอกนะ มีกุญแจสำรองมาให้แล้วด้วยนะ กุญแจเป็นแบบพับนะคะ คล้ายๆกับกุญแจรีโวนะคะ คล้ายๆกับกุญแจรีโวเลย นี่ ขออนุญาต พวงมาลัยไม่หนักนะคะ พี่ๆคันนี้ อ่าพวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะ ฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็เลขไมล์นะหนึ่งแสนแปดพันสองร้อยยี่สิบนะคันนี้ เลขไมล์โคตรน้อยเลยนะสำหรับปี สองพันสิบหก นะคะ หน้าจอคันนี้นะคะ ก็มาครบเลยนะคะ ได้มาเป็นปุ่มเมนูนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเล่นนิดนึงดีกว่านะคะ ไหนๆก็มาตรงนี้แล้ว วิทยุเดิมนะคะคันนี้โอ้โห ตัวนี้เขาก็แบน ตัวปุ่มกดนะ พูดถึงว่าเขาแบบแบนเรียบไปตรงกับหน้าจอเลยนะคะคันนี้ ตัวแอร์นะคะ ก็ได้มาเป็นแบบแอร์แบบปรับมือนะ manual เกียร์ออโต้ค่ะพี่ๆนะ แล้วก็ตัวนี้นะ มีโหมดสปอร์ตด้วยนะคันนี้ แล้วก็เบรกมือนะคะ ได้เป็นแบบยก กล่องเก็บของมีมาให้นะ ตัวนี้ไม่ใหญ่มากค่ะพี่ๆนะ ไม่ใหญ่มาก แต่ก็ไม่ได้เล็กมาก ที่บังแดดมีกระจกมาให้ ใช้งานได้ตามปกตินะคะ นี่ อ่า ใครอยากได้รถสวยๆเดิมๆไว้ใช้งานนะคะ ติดต่อแนนเข้ามาได้เลย คันนี้นะคะได้เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี นะ ปี สองพันสิบหก จุดสองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดพัน โลเท่านั้นเลยนะ คันนี้ฟรีดาวน์ ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะ ใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อแนนได้เลย เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้าเจ็ดหนึ่ง สี่หกสี่เจ็ด นะคะ เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราชมห้องเครื่องกันนะคะ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องอยู่นะคะคันนี้นะ คันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่บอกเลยว่าเครื่องเนี่ยเดินนิ่งเงียบมากๆ ขนาดว่าเป็นรถปี สองพันสิบหก นะ บอกเลยเครื่องเนี่ยยังนิ่งยังเงียบอยู่เลยนะคะ คันนี้นะคะ เครื่องได้เป็นฝาดำนะคะ ก็ได้เป็นเครื่อง วี วี ที ไอ นะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะ รูระบายอากาศต่างๆอยู่ครบเลยนะคะพี่ๆมีแผ่นกันร้อนเนี่ยมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ฉลากมอกอยู่ครบเลยนะ ซีลเดิมนะคะพี่ๆคันนี้ฝากระโปรงนะ ตัวซีลก็จะเป็นซีลเดิมๆเลยนะ หัวน็อตไม่มีรอยขันไขใดๆนะคะ ตัวนี้ กรอบไฟพลาสติกต่างๆ อยู่แบบครบๆนะคานหน้าเดิมนะคะพี่ๆไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะคันนี้นะคะพี่ๆคะมีในส่วนของ อ่าเป็นของ โตโยต้า นะคะ ก็สามารถเข้าศูนย์เช็คนะตามรอบตามระยะได้เลยนะคันนี้มีนะมีประวัติการเข้าศูนย์นะคะ ท่านใดที่ถามหาเนาะตัว book service นะคะ มีให้ครบเลยนะคันนี้ใครสนใจนะคะ อย่าลืมติดต่อแนนเข้ามาได้เลย ไม่ว่าจะทำอาชีพไหนอยู่นะคะ ก็ลองปรึกษาจัดไฟแนนซ์กันเข้ามาดูไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจหรือว่าจะเป็นในส่วนของรับราชการนะคะ แล้วก็อ่า พ่อค้าแม่ค้าเนี่ย ก็สามารถออกรถได้นะคะหรือว่าจะเป็นอาชีพออนไลน์นะคะ ก็สามารถออกรถได้สบายๆเลยนะคะ ขอแค่มีเอกสารนะการทำงานแล้วก็เชื่อมต่อกับอ่ะ statement ของลูกค้าได้นะคะขอบอกเลยว่า ซื้อ จัดไฟแนนซ์ได้แน่นอน อยากได้รถไว้ใช้งานค่ะพี่ๆคะฝากบริษัทเพชรยนต์ไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ ทักเข้ามาปรึกษามาคุยกันได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะพี่ๆคะหากว่าข้อมูลนะคะรบ รบข้อมูลข้อมูลรถหรือว่าเสียงรบกวนใดๆแนนขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้แนนด้วยนะ เดี๋ยววันอื่นเรามาเจอกันใหม่ค่ะพี่ๆคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ